ดีนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้มาแล้วเช้านี้เราเอามาเล่าให้ฟังกันต่อนะฮะเรื่องไฟฟ้า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยรับทราบมาตรการช่วยเหลือประชาชนเพื่อบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าในครัวเรือนนะครับจำนวน 22 ล้านรายครับในระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่มีนาคมถึงพฤษภาคม จะต้องใช้งบประมาณ 23,688 ล้านบาท ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เพื่อเยียวยาค่าไฟฟ้าในครัวเรือนนะครับทั้งกลุ่มมิเตอร์ไฟขนาดไม่เกิน 5 แอมป์จะได้ใช้ฟรีนะครับ150 หน่วย หากว่าเกินครับก็จะได้รับการดูแลให้ใช้ไฟฟรีเช่นกัน ส่วนกลุ่มมิเตอร์ไฟขนาดเกิน 5 แอมป์จะมีข้อกำหนดครับก็คือว่าหากว่าใช้มากกว่าเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าไม่เกิน 800 หน่วย ให้จ่ายค่าไฟฟ้าเท่าเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แต่หากว่าใช้เกินเดือนกุมภาพันธ์ไป 800 หน่วย แต่ว่าไม่เกิน 3,000 หน่วย ให้จ่ายค่าไฟฟ้าเท่าเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อบวกกับส่วนที่เกิน 800 หน่วย จะได้รับส่วนลดร้อยละ 50 นะครับ แต่หากว่าใช้เกิน 3,000 หน่วย จะให้จ่ายค่าไฟฟ้าเท่าเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อบวกกับส่วนเกิน 3,000 หน่วย จะได้รับส่วนลดนะครับร้อยละ 30 โดยการลดหย่อนดังกล่าวนั้น จะมีการคืนค่าใช้จ่ายให้กับรอบบิลถัดไปครับ ส่วนค่าไฟฟ้าภาคธุรกิจนะครับนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็บอกว่า ภาคธุรกิจผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบ และก็ร้องขอการเยียวยาเช่นกัน ขณะนี้นะครับก็อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลศึกษาปัญหาและอุปสรรค ก่อนที่จะนำมาพิจารณาอีกครั้ง นอกจากนี้นะครับคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบขยายเงินเยียวยา 5,000 บาทเพิ่มเติมด้วยนะครับ จาก 9 ล้านคนครับเป็น 14 ล้านคน ระยะเวลาก็ 3 เดือน วงเงิน 210,000 ล้านบาทนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องความเป็นอยู่ปากท้องของประชาชนนะฮะ